You better love me again. You better love me again.
สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม วี อาร์ Chat ในมือถือนั่นเองนะครับหรือว่าเกม Virtual Dorid สอง นั่นเองนะครับก็ผมวันนี้นะผมจะมาใช้ ออโต้จูน ในการเอ่อแกล้งคนนะครับก็เป็น ออโต้จูน ในเสียงแมวนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ฟังนะครับว่าเสียงนี้มันเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับเออก็เสียงแมวมันก็ดังอยู่นะครับจริงๆเนี่ยผม ไม่รู้นะครับว่ามันดังขนาดไหนแต่คนในเกมเขาบอกว่าดังถึงขี้หูไหลเลยเนี่ยเออผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะดังขนาดนั้นนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับเออคนในเกมนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามลดเสียงให้มันเบาลงนะครับเพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยเออ ขี้หูไหลนะ <laughs> เออหรือว่าลำโพงจะแตกเอานะครับ <laughs> ก็ ขออภัยกันด้วยนะครับคนในเกมนะเออโอเคเดี๋ยวถ้าใครอยากจะดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเออโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยโอเคไปเอ้ยเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งครับผมอยากจะบอกว่าคลิปถ้าเสียงเบาไปขออภัยด้วยนะครับซึ่งผมอัดประมาณตอนเที่ยงคืนนะครับผม เออไม่สามารถพูดดังได้นะครับเพราะว่าคนเขานอนกันอยู่นะเออก็ขออภัยกันด้วยโอเคไปเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยโอเค ไป
นาย ทำเสียงแมวให้ฟังหน่อย
เมี้ยวหน่อยเมี้ยวหน่อย
เมี้ยวเมี้ยวเดียวอะเมี้ยว เห็นไหมไม่ใช่
ใช่พี่มันมีเขาอยู่คนเดียวในโรงเรียนเนี่ยข้างในโรงเรียนอะ
พี่ว่านะน่าจะเป็น
ไม่รับรู้ไม่รับรู้ไม่รับรู้
แมวผีหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่คนนี้เลย
ร้องเหมียวให้ฟังหน่อยเดี๋ยว
ใช่คนนี้แหละ
เมียว เมียว <laughs> ไม่ใช่เห็นไหมพี่บอกแล้ว เมื่อกี้นายทำเสียงปะ เมื่อกี้นี้นายทำเสียงปะเสียงเมี้ยวอ่ะ ไม่เห็นไหมเขาส่ายหัว
No.
ใช่ คนนี้เลย
ไม่เขาส่ายหัวใช่ปะ นั่นอะเขาไม่ยอมพูดเห็นปะ เอาแล้ว
ลองลองขึ้นหนูจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะพี่ไปตรงเขาไว้นะ
ฮะ อะไรนะ โอเคโอเคโอเค ไหนอะ ไม่เห็นได้ยินเลย
เอ้าทำไมหนูได้ยินคนเดียวอ่ะ
เอ้าไม่ใช่แล้ว <laughs> ผีแมวหลอกแล้วอย่างเงี้ย
พี่หัวเขียวแมวหน่อยเมียวหน่อยเมียว
เมียวให้ฟังหน่อยครับ เห็นไหมเขาไม่ได้ทำ แมวผี
เขาทำหรือเปล่าวะ
แมวผี
หรือแมวพี่ร้อง ไอตัวข้างล่างอะ
ว่า <laughs> มันร้องไม่ได้ โดนแมวผีหลอกแน่
เอาแล้วใครร้องอ่ะ หัวเขียวนี่เลยพี่หัวเขียวนี่เลย ใช่ไหม
เขาไม่ได้ร้องใช่ปะ เมื่อกี้ใช่ร้องปะ ไม่ใช่เห็นปะ ถ้าเขาร้องเขาเปิดใหม่แล้ว
เออพี่
นายลองร้องเมียวดิ
เนี่ยเขาไม่พูดแสดงว่าเขาเป็นคนร้องไง
ไม่ พี่ว่าไม่นะ
ถ้าเขาเมียวก็เราก็รู้หมดดีเขาก็เลยไม่พูดไง
อ่ะเรารอรอดูเขารอดูเขา
ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่
ไหนอะ เขาไม่เห็นร้องเลย เห็นไหมเขาไม่ได้ร้อง
แต่ตอนนี้มันไม่ได้ยินเสียงแล้วเนี่ยเขาอยู่กับเราแล้วมันไม่ได้ยินเสียงเนี่ย
นายทำเนียนวะเนี่ย
พี่เฉลยหน่อย
เห็นไหมเขาโกรธแล้วแหละ เอ้า
กดคืนเนาะกดคืนเนาะ เนี่ยได้ยินปะ
ไม่อะ
เอ้า
<laughs> พี่ว่าไม่ใช่แล้ว
ชิบหายแล้ว
<laughs> เล่นอะไรเนี่ย
พี่ไม่เล่น
เนี่ยคนอื่นเขาไม่เขาไม่รู้
อื้อหือ
พี่ว่าฟ้าโดนหลอกแล้วน่ะ
นายไม่ได้ทำจริงอะ จริงอะ
ใช่ปะ เนี่ยคุณนกเขาก็ไม่ไม่ได้ทำ
โอ้ my god ขอโทษครับ
สรุปไม่มีใครทำ
พี่แต่ได้ยินจริงๆนะ
ใช่เหรอ
ใช่ มันออกมาจากลำโพงเลยเนี่ย
โอ้ย ทดสอบเป็นไรหรือเปล่า
ไม่มีใครได้ยินเสียงแมวเหมือนหนูเหรอ
ไม่มี ใช่ไหม ใช่ไหมคุณหัวเขียว
ปลาทูคืออะไรอะ น่าได้ยินอีกแล้ว
พี่ว่าไม่ใช่ละ
เออว่ะแต่รอบนี้คนหัวเขียวเขาก็อยู่ด้วยแต่มันได้ยินอะ
<laughs> พี่ว่าไม่ใช่ละ
พี่ไม่นะ
ฟ้าอำพี่วะเนี่ย
ไม่พี่แบบเสียงมันดังมากเลยนะทำไมพี่ไม่ได้ยินวะ
พี่ว่า <laughs> ไม่ใช่แล้ว คุณนกเขาก็ไม่ได้ยินนะ เห็นไหม บอกแล้ว แมวมาไง
ได้ยินจริง
ไม่ใช่ ผมไม่ได้ยินนะ
ๆหนูก็ไม่ได้เข้าแอปอื่นค้างไว้นะ
ใช่หรือเปล่าเข้าแอปเลี้ยงแมวไว้หรือเปล่า
ไม่ไปเช็คแล้วเมื่อกี้มันไม่มี ไม่ได้เข้าแอปไหนไว้เลย
มีแอป มีแอปเลี้ยงแมวด้วย เอ้ามีแอปเลี้ยงแมวด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่มี
ไม่เห็นมีเสียงนะครับเสียงแมว
เอ๊ะ
เสียงแมวของฟ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่น้องออกไปแล้วคือมันคือเสียงมันออกมาจากโทรศัพท์อะ
<laughs> พี่ว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่นะ
พี่ว่าไม่ใช่ละ
เสียงมันหายไปแล้วอะ
น่าจะหายไปแล้วแหละน่านะ ดีแล้วครับที่มัน ไม่ได้ยินทุกคนอะ
เออได้ยินคนเดียวรู้สึกอันนี้มากเลยอะ
<laughs> พี่ว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ฟ้าแน่เลย
แต่หนูไม่ได้เปิดอะไรค้างไว้เลยนะ
เช็คดีๆมีคนเชื่อมบลูทูธไว้เปล่าหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
โอเคครับ ได้ยินแบบไหนครับ
ก็เมียวนี่แหละแบบเมียวใส่ไมค์เลยอะดังมาก
เมียวอย่างเงี้ยเหรอ แมวร้อง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ใช่เหรอ คุณนกได้ยินยังไงครับคุณนก
ไม่ขนาดนั้นแต่แบบแต่เสียงมันดังอะ
ผมว่าคุณหัวเขียวเป็นแน่เลย เอ้ยเขาพูดแน่เลย ไม่น่าใช่นะ แล้วตอนนี้มันหายไปยังครับ
หายแล้วไม่ได้ยินเลย
อ๋อ พี่ว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์แน่เลย
โทรศัพท์ร้องเหมียวเนี่ยนะพี่
ใช่ แบบอ่ะ
ถามจริง
แบบเหมือนมีแมวอยู่ในโทรศัพท์หรือเปล่า <laughs> ชูชูเงียบเงียบเงียบไว้นะ
เนี่ยออกไปเมื่อกี้มันได้ยินนะ
<laughs> พี่ว่าไม่ใช่แล้ว มีคนอยู่ข้างบนหรือเปล่า
เออว่าเราขึ้นไปดู
เจอป่ะครับ ไม่เห็นมีนะ
เลยอะ
ใช่ พี่ก็ไม่เห็น
เริ่มกลัวแล้วนะ
ฮะ
เริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย
คุณหัวเขียวหรือเปล่า
เขาบอกโน
No.
จบแล้ว
น่ะได้ยินอีกแหละ
พี่ว่าไม่ใช่แล้ว ง่วงนอน ง่วงนอนแล้วคิดเองหรือเปล่าครับ
พี่มันไม่ใช่คือแบบมันออกมาจากลำโพงเลยเหมือนเขาเปิดไมค์อะ
พี่ว่าไม่ใช่แล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วเก่งไม่ไหวแล้ว อย่านะ คุณนกอย่าบอกนะ คุณนก โอ้ย บอกทีที่แผนแตกเลยครับ ทำอะไรครับเนี่ย
หนูไปดูแอปอยู่ว่าหนูเปิดแอปไหนไว้ไหมแต่ไม่มีนะ
<laughs> มีลำโพงอยู่ใกล้แถวๆนั้นปะ
ไม่แบบมันออกมาจากโทรศัพท์หนูเลยอะ
อ้าว
ลองลองไปอยู่ที่อื่นไหม
ได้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  ยังได้ยินอยู่ไหมครับ
ไม่ได้ยินแล้วเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเผื่อมันได้ยินอีก
Okay.
โอเคครับ
ขึ้นได้เปล่า
กดวิ่งแล้วก็กดเดินหน้าแล้วก็กระโดดค้างไว้ครับ วิ่งวิ่งให้ติดกำแพงเลยครับ
เอ๊ะได้แล้ว
บอกเขาจะขึ้นไม่ได้ครับผมอะ
คุณหัวเขียวเขาไม่มาด้วยเหรอ
ผมว่าเขาคือตัวการแน่เลย
แต่ตอนอยู่ด้วยไมค์เขาก็ไม่ขึ้นนะพี่
ใช่ปาทู
หิวข้าวเลย
<laughs> พี่ปายุ
เดี๋ยว
<laughs>
นี่ไงเขามาแล้ว
สวัสดีฮะ ขึ้นมาได้นะครับ ขึ้นขึ้นได้ไหมครับ
แล้วก็กดตัวค้างไว้ครับ
อ๋อ ขึ้นได้ขึ้นได้
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจำได้ ว่าผมเป็นแมว <laughs> ต้องใจเย็นครับ